สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อม Uplay เข้ากับ Epic Games นะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันบอกว่า Ubisoft Login Require ก็คือมันต้องการให้เราล็อกอิน Uplay ด้วย กดเข้าไปเลยปุ๊บ มันจะเด้งเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วมันก็ให้เราล็อกอินบัญชี Ubisoft นั่นเองนะครับ เราจะเล่นเกมใน Epic ที่เป็นของ Ubisoft เนี่ย มันต้องมีบัญชี Ubisoft ถ้าใครยังไม่มีก็กด New Member พอ New Member ปุ๊บ มันก็จะให้กรอกอีเมล เหมือนเราสมัครบัญชีทั่วไปครับ ใส่รหัส Username ต้องมีอย่างน้อย 3 ตัวถึง 15 ตัวอักษร เริ่มต้นด้วยตัวอักษรไม่ซ้ำกับคนอื่น ใช้ underscore ได้ ถ้าผมเข้าใจถูกต้องนะ ก็คือใช้ underscore ได้ ใช้จุดได้ และต้องเป็นคำที่ไม่เป็นคำต้องห้ามอ่ะ ก็คือไม่เป็นคำหยาบคาย ไม่เป็นคำที่ไม่เหมาะสมอะไรประมาณนี้ ใส่วันที่ด้วย เพราะว่าเวลาซื้อเกมเนี่ย มันต้องการอายุจริงๆนะ บางเกมก็ 18 บวกอะไรเงี้ย ก็ create ให้เขาไป ส่วนใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ล็อกอินปกติ มันก็ขึ้นว่า almost done ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ continue success สำเร็จแล้ว ตอนนี้คุณได้ลงชื่อเข้าใช้ใน Epic Game เรียบร้อยแล้ว กลับไปที่ Epic Game Launcher ได้เลย ก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย ตรงเมื่อกี้ที่มันเป็น Ubisoft Login Require มันก็หายไปละ กดตำแหน่งเพื่อติดตั้ง ส่วน Watch Dogs 2 เนี่ย ผมเชื่อมได้แล้วนะ ผม install ไปแล้ว พอจะล็อกอินเข้า Uplay มันเข้าไม่ได้ ผมก็เลยติดแงกอยู่อย่างนี้ แต่ในบัญชี Uplay ของผมอะ่ะ มันมีเกม Watch Dogs 2 อยู่แล้วไง แล้วอันนี้เขาแจก e ฟรีอีกรอบ ผมก็แค่กดรับให้ดูเฉยๆเนี่ย นี่คือ install เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ คลิกไปปุ๊บ ผมเชื่อว่ามันจะเด้งไปที่ Uplay นะเห็นไหมอันนี้มันเป็นหน้า launcher ของ Uplay แล้วนะ Update available อ้าวแล้วก็เล่นได้เฉยเลย แล้วทำไม Watch Dogs 2 มันเข้าไม่ได้เลย มันไม่ยอมให้ล็อกอิน คือ Watch Dogs 2 อ่ะ ผม install ใน Epic เสร็จแล้วนะ ก็ผมก็คลิกกด run เกมใช่ไหม มันก็จะให้เข้า Uplay แต่พอผมกดใส่ username password มันบอกให้ try again later มันก็คือให้ลองใหม่ทีหลัง เหมือนเซิร์ฟเวอร์มันจะเน่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไม Trackmania มันก็มาจาก Uplay เหมือนกันทำไมมันเข้าได้ล่ะ แต่ผมเดาว่าอาจจะเป็นเพราะ Watch Dogs เนี่ยมันยังอยู่ในระหว่างการแจกอยู่ คนมันก็เลยโหลดเยอะนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ใครทราบก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสงสัยคอมเมนต์ถามได้ ถ้าอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบนะครับ บางอันเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ ถ้าหาคำตอบได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ